โอเคนะครับ ผมก็มาอยู่กับ สุกี้ Channel นะฮะ วันนี้คือการลง rank นะครับ ดาวสุดท้ายจะขึ้น Commander นะฮะ อยู่กับฮีโร่ซูเปอร์แมนครับ วันนี้ผมมาเล่นตำแหน่ง offlane นะครับ น้อยมากนะครับที่จะเอาไปเล่น ซูเปอร์แมน roam จังหวะนี้ก็มา การ buff ให้เพื่อนนะครับ เผื่อมีคนเข้ามา นี่ อ่า แล้วตอนนี้มีมีหน้ามาครับ พาออกไปก่อนนะฮะ วืดไปที <laughs> skill วืดนะฮะ เมื่อกี้ไม่มี target เองนะครับ skill หนึ่งเมื่อกี้ อ่า ตอนนี้ก็ วิ่งอ้อมนะครับ อ่า แล้วเพื่อนลงมาปิดแล้ว จังหวะนี้ยังไง อลิส stun ไว้ จะ flicker กลับ โอเคครับ อลิสตามไปฆ่าได้นะครับ skill หนึ่งนั่นเองนะ โยนไปเมื่อกี้ แล้วกลับมาเคลียร์ creep ตอนนี้เราเจอกับเรียวมะนะครับ ตอนนี้เราต้องเคลียร์ creep ให้ได้ เสร็จก่อนเรียวมะ จังหวะนี้เราก็รีบเคลียร์ creep ครับ อ่า เขาแทงไม่โดนนะเมื่อกี้ เก็บปูกันครับ กิจกรรมใหม่ เก็บปูนะ อ่า ตอนนี้ก็ต่างคนต่าง ดูเชิงกันนะฮะ ว่าใครจะเข้าก่อน ถ้าผมเข้าไปเขาก็จะ stun อ่า ผมก็เลยเลือก skill สองนะฮะ เพื่อที่จะให้เขา stun ตอนนี้เราก็อยู่เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวมาเข้ามา อ่า พอดีจังหวะที่ผมผลักพอดีนะครับ ใช้ skill ไม่โดน แต่ว่า ตามไปเก็บได้นะฮะ ได้ kill ไป kill แรก พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ อ่า ไปเติมนะครับ เทคนิคเล่นซูเปอร์แมนของผมก็จะ อ่า เดินไปอยู่สองเลนนะครับ ตามแม่น้ำนะครับ ก็คือ อ่า ไปแท็กเลนกลางนะครับ แล้วก็กลับมาเลนตัวเองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้รวยเร็วๆนั่นเองนะฮะ เนี่ย แท็กเลนกลางเสร็จก็กลับลงไปเคลียร์เลนตัวเอง เคลียร์เลนเสร็จก็ขึ้นไปเลนกลาง ถ้าเกิดมี fight แล้วก็ไปช่วย แต่ที่สำคัญคือเราต้องรีบเคลียร์ creep ก่อน ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เรียวมะเขาก็กลับมา ตอนนี้มันยังไม่มี fight อะไร ผมก็ จะเข้ามาป่วนเรียวมะไว้นะครับ ให้เขาเคลียร์ creep ได้ลำบากนั่นเองนะครับ ตอนนี้ต่างคนต่างเลเวลสี่แล้วนะครับ จังหวะนี้เพื่อนจะบวกนะครับ ก็จะรีบ ตามไปเติมแต่ว่า เพื่อนคิวเสร็จเรียบร้อย แล้วกลับมาเคลียร์เลนนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เขาจะเข้ามากดดันหน้าป้อม เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เพราะช่วงแรกเราสู้เรียวมายังไม่ได้นะครับ เพราะเขามี skill ทั้ง slow แล้วก็ stun นะครับ ตอนนี้เราก็เกาะป้อมแล้วก็เคลียร์ creep ถ้าจะบวกก็ต้องรอเพื่อนมาเติม อ่าเมื่อกี้คลิกแน็ก เราก็รอเคลียร์ creep ก่อนนะครับ mage เราลงมาเติมแล้ว นะครับ พอเคลียร์ creep เสร็จก็ ทำเหมือนเดิมครับ วิ่งขึ้นไป แท็กกลางเพื่อที่จะเก็บเวลนะฮะ ยิ่งถ้าเราเกิดเร็วเรายิ่ง damage แรงแล้วเราจะเข้า teamfight ได้ดีอ่าตอนนี้ไลออนยกได้ครับอ่า เก็บไปหนึ่งตัวครับได้โทนมานะเมื่อกี้ลาดต่อ เมื่อกี้ลาดได้แล้ว อ่าแล้วก็ เขารู้ว่า fight ไม่ได้แล้วเราก็มาเคลียร์ creep นะครับ นี่ก็ไปเติม จังหวะนี้เพื่อนเราไปดัก ฆ่า mage ฝ่ายตรงข้ามนะที่จะเดินกลับมาอ่าตอนนี้มาแล้วครับ เลียน่า โดนดักไปครับกด เอ คิว ลาดได้ครับ พอ fight เสร็จแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับมาเคลียร์เลนนะครับ ตอนนี้ทีมได้เปรียบอยู่ เดี๋ยวมาเขาจะเอาครับ แล้วมันมาพอดีก็เลยผลักไปหานะเมื่อกี้ โอเคครับ ตีป้อมครับ ไม่ได้แล้วเพราะ creep หมดยังไม่ห้านาทีด้วยนะรถถังยังไม่มานะ ก็ตีป้อมได้ไม่ได้เยอะอะไร ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ก่อน wave ต่อไปก็จะเป็นรถถังมาแล้ว ถ้าเราไม่เคลียร์ creep เนี่ยโดนเดี๋ยวมาลอยป้อม สบายเลยนะ จังหวะนี้เหมือนจะมีการบวกเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดไปแล้วมีหน้า flicker ไปเมื่อกี้ แต่มันจะรวบไม่ได้นะเมื่อกี้ อ่าเราเก็บมีหน้าไปแล้วนี่เจอโทนมา แล้วก็สกัดไว้นะครับ เพราะเมื่อกี้โทนไม่สามารถเข้าไปทำ damage ได้นะเพราะมีเราดักอยู่นั่นเอง จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ตรงกลาง อ่าเดี๋ยวมาเหมือนจะเอานะครับ แต่ damage ไม่พอ เขาตามมานะ เขาก็หลบก่อนเข้าป้อม จังหวะนี้ผมไม่กลับนะครับ ผมจะรอเคลียร์ creep ก่อน อ่าแต่ว่าเขาก็เข้ามากดเราไว้นะครับ ป่าเรามาแล้ว อ่า เป็นคอมโบที่ดีนะครับเมื่อกี้ คิกแนกโดดไม่โดนเพราะว่าเราทุบหนี <laughs> แต่ก็ยังได้อยู่นะฮะ ได้ไล่ไป แล้วก็ได้วาร์ปกลับบ้าน เราเคลียร์ creep ไปแล้วนะ มาครับ เราก็เคลียร์ creep แล้วเราก็จะไปเติม fight เหมือนเพื่อนจะเอามังกร เดี๋ยวมามาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ แต่เราก็จะวิ่งไปเติม อ่า แล้วก็บวกกันอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้เหมือนเพื่อนจะได้อยู่ ก็เลยไม่ไปนะครับ เพื่อนไฟได้สบาย เราก็ดันกลางต่อไป ตอนนี้มีลิเลียน่ามานะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอา แต่ว่ามีโทนมาด้วยน่าจะไม่ไหวครับ ก็เลยรีบกลับไปกันป้อมล่างดีกว่า ผลัก creep ออกไปนะครับ เพื่อที่จะยื้อเวลา ไม่ให้เขาเข้ามาได้ป้อมเราได้นะครับ อันนี้ก็รอ creep ชนแล้วก็รีบเคลียร์ creep ไปเติม fight หลักการเล่นของซูเปอร์แมนของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นดาวสุดท้ายที่ขึ้น Commander แล้วนะครับ ในซีซั่น สิบแปด นี้นะครับ แล้วก็ต้องจริงจังกันหน่อย อ่า ได้ป้อมหมดแล้วก็สลับนะครับ ตามปกติ carry ลงมาเพื่อที่จะดันป้อม อ่า ตอนนี้ก็มาเช็คนะว่ามีใครลงมา gank บ้าง แล้วก็แบบเดิมอะ แล้วก็แท็กกลาง เคลียร์ creep แล้วก็กลับเลนเรา มีแค่นี้ฮะ เล่นซูแมน อ่า จังหวะนี้ เคลียร์ creep เราน่าจะดันได้นะครับ เอาเดี๋ยวมามา ตรงนี้ถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเรา ตอนนี้เรากดเดี๋ยวมาได้แล้ว เวลเรานำแล้ว แต่ว่า จังหวะนี้มีโทนมานะครับ เดินไม่ออกเลย อ่า แล้ว skill หนึ่งได้นะ เดี๋ยวมาเขา อ่า เข้ามาเมื่อกี้เนาะ เรียบร้อย mage เรา เดินเรือมา shutdown
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
creep กลางเข้าครับเพื่อน อ่า ฮายาเตะเคลียร์ได้นะครับ
Rise and shine.
ก็ข้อดีนะ สกอร์ดี ห้าหนึ่งสาม ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไปครับ เราก็ต้องมาเคลียร์ creep ก่อนแล้วค่อยไป fight นะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งเลนไปเลยเนี่ย ฝั่งตรงข้ามอาจได้ป้อมยาวไปถึง สองป้อมเลยนะครับ เราต้องเคลียร์ creep ก่อน ถึงจะมี fight สำคัญก็ช่างนะฮะ แล้วก็ พยายามทำเลนเราให้ดีก่อน นี่คือวิธีเล่นของผมนะ สำหรับสาย offlane ตอนนี้เดี๋ยวมาเขาเอาฟอสเคมาแล้ว อ่าจังหวะนี้ผมจะผลักเข้าป้อมนะ อ่า แต่ว่ามีลิเลน่ามาซ้อน นี่ฮะจังหวะนี้เขาเผลอกด ulti หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า เรียบร้อยฮะโดนไถเข้าป้อมแล้วก็ เอ็กคิว ลาดมาครับ โหจังหวะนี้คือนัวมากฮะทั้งโดน skill slow แต่มันโทนเขาจะมานะ อ่า แล้วโดนลิดลาดไปนะครับ เมื่อกี้ผลักชนกำแพง อ่า รออ่าฮิวเลือดนะฮะให้ลีเคลียร์ creep ไปก่อน อ่าพอได้เลือดสักพักแล้วเราก็ ฮัดลัด creep เพื่อตังนะครับ จากนี้เพื่อนจะเอาบน นำ creep เข้าแล้ว อ่าเนี่ย damage เราค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่เลือกที่จะไม่ปิดนะเพราะว่า ถ้าเราเข้าไปเมื่อกี้เราตายแน่นอน ไอเทมนี้ดีมากนะสำหรับซูเปอร์แมนนะครับ อ่าเป็นสร้อยอ่าฮิวเลือดนะครับ สีเขียวๆ จำชื่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราได้ฟอสเคปมาแล้วครับ ที่ออกฟอสเคปมาก็เพื่อที่จะอ่า เขาเรียกว่าให้ซูเปอร์แมนเรามี ซี ซี นะครับถ้าเราล้วง อ่า อย่างตัว carry หรือตัว mage เขาเนี่ยก็จะสามารถ เขาเรียกว่า อ่า slow ไว้ได้นะเราจะได้ อ่า stamina ในการบิน แล้วก็ไถเขาได้ต่อนะครับ นะแล้วก็ดัน creep สูงๆก็พอ เพื่อนจะเอา dark ตอนนี้เรา มาโซนไว้นะครับ ตรงนี้มีเรียวมะกับมิน่า เหมือนเขาจะเอาแต่เขา skill พลาดนะครับ passive โดน creep ยังได้อยู่นะ ถือว่าทรงดีเลยครับ ไม่ตึงมากสำหรับดาวอาถรรพ์ <laughs> ดาวสุดท้ายที่จะขึ้น commander ตอนแรกเซตไว้เป็นดาบแดงนะครับ แต่ว่าเกมนี้เราจะเอาชัวร์ เราจะก็เลยเอาตายเกิด นี้เหมือนเพื่อนจะบวกนะครับ ผมก็เลย มารอ set fight นั่นเองนะครับ ตอนแรกว่าจะไปดัน ดันขึ้นมา ตรงนี้ ฮาเตะเข้าไป ไม่พลาดนะครับ ก็เลยผลัก แล้วก็เข้าป้อมมา ออกยากเลยครับ จังหวะนี้ อืม เสีย ฮาเตะครับ เมื่อกี้ฮาเตะเข้าพลาดนะครับ เหมือนจะอันนี้เลย damage อ่า เรียวมะมาอะไรเนี่ยฮะ วิ่งไล่ เรียวมะวิ่งจะฆ่า
โอ้ยหนังอินเดีย ไปไล่ไล่อลิสเนาะโอ้ยเงินหลาย
อ่า ขอโทษไปก่อน เมื่อกี้ผลักมาหากับโดนเรียวมะฆ่าแล้ว อ่า
อาโว้ยไปไล่อลิส
ขอโทษเข้าไปแล้วกันนะฮะ แต่เราก็ขัดจังหวะได้นะ อลิสไม่ตายนะครับ เนี่ยฮะ สร้อยนี้คือเราไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ
ตายก็เลยไล่จับไปไปไล่อลิส ฮัลโหล
แป๊บๆเลือดก็เต็ม ยิ่งเลือดเยอะเราก็ อ่า แม็ก เอช พี เยอะเราก็จะได้ฮิว ต่อวิเยอะนะครับ ไล่โทนออกไปก่อน มาเกาะเกิดแล้วได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ดันคีปสูงๆไว้ เพื่อไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เหมือนเพื่อนจะบวกแล้วเลนกลาง อ่า เมื่อกี้เห็นลิเลียน่าแวบๆนะ อ่า และเลยเข้ามาเช็คพุ่มได้นะครับ อืม โทนี่ยิงสโลว์มากเลย อันนี้คือตั้งใจโดดนะครับ ไม่ได้โดดวืดนะ เผื่อวงล้อมมันจะเข้าถึง เคลียร์คีบบนครับ โทนมา อันนี้ขึ้นมาโซนไว้เลยครับ อ่ะ ผลักกลับนี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนจะนี่แล้วเราก็เข้าไปเสียสละชีวิตนะฮะ ฮาติรำได้สวยมาก น่าจะจบแล้วมั้ง ตายสี่แล้ว คลิปกลางเข้าด้วยนะครับ เหลือลิเลน่า เราก็ดันกลางแตกแล้วนะครับ น่าจะจบได้แล้ว เหลือลิเลน่าตัวเดียวนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาโซนได้เลยนะ นะ ตีป้อมครับ เรียบร้อยครับ ขึ้น Commander สักทีในซีซั่นนี้ บางคนอาจจะว่าก็แค่ Commander นะครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละนะ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ